ทีนี้พอมาดูชั้นห้องหนึ่งห้องสอง ห้องหนึ่งห้องหนึ่งจะเป็นผู้ปฏิบัติดีมีแต่พวกนุ่งขาวถือขาว ห้องที่หนึ่งนะ ห้องที่สองปานกลาง ห้องที่สามเป็นเปรต เป็นเพราะอย่างเต เพราะว่าห้องที่หนึ่งผู้ปฏิบัติดีมีอันใดเพิ่นก็กินอันนั้นล่ะผู้เพิ่นปฏิบัติดีเพิ่นบ่ได้ไปยืดข้อหาว่ามีอันนั้นบ่มีอันนี้บ่ ไอ้เรื่องอยู่ของกิน ห้องที่หนึ่งเพิ่นเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมัยก่อนคันว่ามาวัดก็แต่งข้าวมาจากบ้านเครื่องนี้เอาให้พระเครื่องนี้ไว้ถ้ากินเด้พระอาจารย์ คนตะก่อนแม่นบ่ บ่ได้ไปว่าถ่ากินเด้บ่ได้ไปยืดข้อหามีแก้วบ่ มีนั่นบ่มีแกงบ่ทั้งนี้มีเนื้อกินบ่ คันบ่มีก็สิจมละบัดนี้ ทั้งนี้บ่ได้กินทั้งนั้นบ่ได้กินมีอันใดตกมาหาเพิ่นก็กินหวังเพิ่นปฏิบัติดี บ้านนี้ห้องกลางนี่ก็เว้าแล้วเนาะ ก็เว้าจอกจอกแก้แก้เพิ่นก็ว่าห้องนี้มันปานกลางตายไปก็สิไปเป็นนกเป็นหนูเป็น สารพัดเพราะว่าเว้าพื้นกันยำงับแงบแงบ อันความอยู่บ้านก็ไปเว้าอยู่วัด เว้าเลี้ยงลูกเต้าเขาเคยแต่อยู่บ้านก็เว้าบ่พอยังไปเอาไปเว้าอยู่วัดอีก อันห้องที่สอง ห้องที่สามน่ะช่องที่สามนี่ อันนี้เป็นเปรต เปรตเพราะหยังติเปรตหลายอย่าง เปรตบักม่วงย้อนปลูกพริกบักเขียในวัดก็มี ปลูกเพราะจังไดที่เขาพาไปเบิ่งไอ้ยมพบาลมันพาไปเบิ่งเพิ่นบอกว่า นี่มาปลูกไว้บ่ฮู้ว่าเจ้าของปลูกใส่ดินสง บอกว่า แม่ไปปลูกแม่นี่ล่ะเป็นผู้ปลูกบักฮงอยู่วัดไปต่อยมาตำนั่นล่ะเพิ่นไปบอกลูกไปเอาอยู่วัดมาตำบอกว่าปลูกใส่ดินสงบ่ขอแล้วครูบาอาจารย์อยู่หั่นก็บ่ขอเด้แม่เจ้าของปลูกไว้เพราะว่า เอามาเลยอันนี้ละเมิดจิตตัวนี้คือเป็นเปรตได้สะสมมาเล็กมาน้อยมันก็เป็นเอง ที่สอง คือละเมิดสิทธิ์ไงละเมิดสิทธิ์ คือละเมิดสิทธิ์เพราะว่า นึกว่าพ่อแม่ตัวเองปลูกไว้ แล้วก็บอกลูกไปเอามาทำไปสอยมา ทำส้มตำ ที่นี้มันก็ผิดเพราะว่าไม่ได้ขอครูบาอาจารย์เพราะว่าลูกไม่รู้หรอกว่าแม่เขาปลูกแม่ก็ไม่รู้ว่าแกปลูกเสดินสง เพราะทำไม่ได้อนุญาตทีนี้ พอต่อมา อีกคน หนึ่งก็ พอทำงานอยู่ที่ครัวพอเอาเงินสงไปซื้อของมาเอาเงินสงไปซื้อของมาแล้วโอ้ยมันคือหลายแท้มันเป็นแม่ครัวเนาะ มันคือหลายแท้คือซื้อมาหลายแท้โอ้ยแบ่งไปกินบ้านจ้าจะเคิงเนี่ย เนาะ นี่ล่ะมันสะสมแต้มเนี่ย อันบ้านนี้ก็แบ่งไปกินบ้านซะ ก็เป็นละบัดนี้ บัดมันว่าเป็นเทียเดียวมันเคยเอาหลายเทียมันก็เลยเปลี่ยนมันสะสมหลายมันก็เลยเป็นเปรตช่องนี้มันจะเป็นเปรตช่องที่3แม่
ยักยอกเอาไปเลยก็มี
เอาไปเลยก็มี ของเล็กๆน้อยๆอย่าว่ามันไม่ให้ผล มันก็สะสมไว้ เพราะว่าแม้แต่ผงชูรสหน่อยเดียวไม่ขีดฟืนไม่ขีดไฟมักม่วงมั้งนี่ เพิ่นเราเองขอเองขอได้เด้อปูเนี่ยไอ้เจ้าของได้เองนั่นเห็นนี้น้ำย้อนน้ำหนทางกับปิดเอาโลดฉันเด้ แน่เนี่ยมันสะสมไว้นะ อย่าว่าของเล็กๆน้อยๆมันจะไม่สะสม แม้แต่ไม้ขีดไฟอะไรอะไรทุกอย่างในครัวในของวัดเนี่ยของครูบาอาจารย์วางไว้เนี่ยมันเอา นี่แหละมันสะสมไว้ ค่ะพวกนี้จะเป็นห้องเปรตศาสตร์นี่คือกันชุ่มผู้ยิ่งผู้ยาโอ้ยมาวัดทำทาดื่มหอบไปบ่มาขึ้นจักเทียดอกที่แท้ตั้งใจเอา บางคนเอาได้เป็น40-50 พื้นก็มีขึ้นมาหาขน่อย มาถามพระอาจารย์ว่าไปเห็นอยู่บ้านเขาเพิ่งจะของอยากได้กันไปเห็นอยู่วัดไปเอาจนได้30-40 พื้นก็มี ไปเอาจังใดเงือดแห้งแถวว่า
เสือวัดไปบ้าน
ใช่เอาเสืออยู่วัดไปบ้าน เพราะว่าของอยู่ในวัดนี่แหละเอาไปมันก็ไม่ถูก พอดี ก็ลงนี่แหละช่องที่3ช่องที่4ช่องที่3แต่เป็นห้องที่4ห้องที่4มันจะมีคนไอจากนรกเข้ามาจุติเกิดก็คืออยู่ ห้องที่4อยู่ห้องที่4แต่ว่ามันคนละช่องกับพวกนี้มันคนละแฝดกันแต่มันกว้าง เขาพาไปล่อดูเขาก็บอกว่าให้เราจำไว้นะจำไว้นะ พอดี เขาก็พาลงมาอีกห้องที่3ลงมาห้องที่3นะทีนี้นะชั้นที่3ลงมาชั้นที่3พวกจะมาเกิดพวกจะมาเลือกคู่เลือกครองอยู่ชั้นที่4หมดเลย วิญญาณที่ออกจากนรกที่พ้นทุกข์ออกจากนรกมาจะมาจุติเกิดก็มาอยู่เลือกคู่เลือกครองมาเลือกพ่อเลือกแม่อยู่ที่ ชั้นที่4พอชั้นที่3เนี่ยฉันถามว่าอ้าวชั้นที่3นี่ทำไมมีแต่พวกกินเหล้าสูบบุหรี่พวกเล่นไฮโลพวกฆ่าพ่อตีแม่พวกหลายๆอย่างพวกเป็นโจรพวกอะไรใช่ว่าทุกอย่างอยู่มาอยู่ชั้นที่3ที่3มันเป็นชั้นหนัก หนักคือว่าโทษหนักๆจะมาพักอยู่นี่ถ้าโทษเบาเข้าไปว่าพักไปชั้นหนึ่ง เขาบอก ถ้าใครโทษไม่หนักลงไปพักอยู่ชั้นหนึ่งรอเอามาทำโทษเหมือนกันแต่ชั้นที่3เป็นโทษที่หนัก โทษที่หนักจะอยู่ชั้น3เพราะว่าเขาบอกว่า เขาไปตัดสินแล้วเขาลงมาพักไปชั้น3โทษที่หนัก เขารอไปเอาไปทำโทษ เขาตัดสินเสร็จก็ลงมาพักไว้เหมือนกับรอไปเอาไปขังไว้ฝากขังไว้ ก็อย่างนั้นแหละ พอ ฉันก็เลยถามเขาว่า เมื่อไหร่จะเอาไปทำโทษสักทีแล้วพวกนี้เขาบอกว่า ถึงเวลาก็เขาก็ต้องเอาไป ถึงเวลาเขาก็ต้องเอาไปเขา ทีนี้โค้งลงมาชั้นที่สอง พอชั้นที่สอง ชั้นที่สองมีแต่เด็ก เด็กฉันบอกว่าเด็กทำไมเยอะแยะเยอะแยะอย่างนี้ เขาบอกว่าเด็กพวกนี้น่ะ คนสมัยก่อน หรือคนเขาบอกว่าคนสมัยก่อนคนปัจจุบัน เขาไม่เคยทำบุญทำทานให้ลูกเขาสักที คือแท้งลูก เขาแท้งลูกแล้วก็เขาก็ไอ้ลูกเขา เกิดใหม่ๆเขาแท้งออกมาแล้วเขาก็ไปทิ้งเลยเขาไม่ได้ทำบุญสักทีไม่ได้อุทิศบุญกุศลให้เขาสักที เขาบอกว่าวิญญาณเขายังไม่ไปไหนไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าบอกเขานะ คนไหนที่เขาแท้งลูกแล้วก็ที่เขาไม่ได้แท้งเขาคลอดออกมาลูกเขาตายเขาว่าเป็นเด็กคือเขาว่าเด็กเขาไม่ทำบุญให้เหมือนผู้ใหญ่ เขาไม่ได้ทำบุญให้ เขาว่าวิญญาณมันยังติดอยู่ เขาบอกว่าให้ไปบอกเขานะมันเยอะแยะอยู่บางวิญญาณมันโหด มันก็ไม่ทำให้ปวดแข้งปวดขามาทำให้ค้าขายไม่เจริญรุ่งเรืองทำให้เราทุกข์เรายากก็มีเขาบอก ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทุกข์ยากก็มีเพราะว่าเขาอาฆาตว่าไม่ทำบุญให้เขามาส่งบุญอุทิศให้เขาให้เขาไปสู่สุคติภูมิของเขา เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีบุญเขาไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่าให้ไปบอกเขานะคนไหนที่เขาแท้งลูกที่เขาออกลูกเขามาออกมาเป็นตัวเล็กๆแล้ว คือได้ประมาณเดือนสองเดือนก็ตายแล้วก็ไม่ทำบุญให้อย่างนี้คนสมัยก่อนก็มาทิ้งแล้วก็แล้วไป มันคือทิ้งให้สักทีวิญญาณเขาก็เลยไปไหนยังไม่ได้ มันก็จมอยู่นั่นเขาบอก มันก็เลยหลายอยู่ชั้นสองมีแต่เด็กทั้งนั้นเลย เยอะแยะเยอะแยะอยู่ ทีนี้พอมาชั้นที่หนึ่ง พอมาชั้นที่หนึ่ง คนที่ ไม่บาปมาก ไปตัดสินอยู่ชั้นห้า ตัดสินเสร็จ เขาเอาลงมาพักไว้ชั้นนี้ ชั้นที่หนึ่ง ถึงเวลาเขาก็มาเอาไปทำโทษก็ทำโทษ ก็ไม่หนักเพราะว่าคือเขาไม่ได้ทำเขาไม่มีโทษหนัก โทษเบา เขาไม่มีโทษหนัก เหมือนกับลุงมีแกบอกว่า ลุงยังไม่มีโทษหนัก ลุงไม่ได้มีโทษหนักเขามาพักไว้ชั้นนี้ที่ฉันไปเห็นตั้งแต่ครั้งแรก เขาก็เลยบอกเขาก็เที่ยวย้ำชั้นพาฉันไปเที่ยวย้ำเที่ยวย้ำเขาว่าจำได้ไหม ฉันก็เลยบอกว่า จะให้ไปเผยแพร่ตอนไหนไปพูดเล่าให้เขาฟังว่าให้คนฟังเพราะว่าคนทุกวันคนสมัยต่อไปมันจะไม่เชื่อบาปเชื่อบุญเขาบอก ไม่เชื่อบาปมีบุญมีมันไม่เชื่อ เขาไปเล่าให้เขาฟังเขาบอกทีนี้เขาบอกว่าให้เจ้าอายุ60 ปีเขาถึงให้พูด ฉันบอกว่าทำไมไม่ให้พูดตั้งแต่ฉันยังเล็ก ฉันบอกว่าถ้าฉันพูดตั้งแต่ฉัน ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เขาบอกว่าไม่ได้เพราะว่าคือฉันมาใช้กรรมกับผัวขี้เหล้าครอบครัวแตกสลายเขาบอกว่า มันจะใช้กรรมไม่หมด เขาบอก อายุ60 ปีฉันบอกเคยบอกกับแม่ฉันเคยบอกกับ คนข้างบ้านไว้ 3-4 คนบอกว่าจำไว้ช่วยฉันนะอายุ60 ปีฉันจะเล่าเรื่องนิทานให้ฟังแต่ฉันฟื้นไปฉันก็เล่าให้เขาฟังจบแล้ว เล่าให้เขาฟังจบ ฉันก็เล่าเรื่องที่ฉันตายนี่ให้เขาฟัง ก็จนจบพอจบเสร็จฉันก็บอกว่าอายุ60 ปีนะคือฉันจะเล่าให้ฟัง รายละเอียดกว่านี้อีกฉันก็บอกเลยเขาก็ทวนฉันก็ทวนเล่าให้เขาฟัง เขาบอกว่าทำไมไม่เล่าแต่ที่นี่ไม่ได้เพราะว่ารับปากกับเพื่อนแล้วบอกว่า60 ปีเพราะว่าอายุ60 ปีช่วงอายุฉัน60 ปี ที่ฉันได้เปิดฉากแรกคือฉันเล่าให้ฟัง มันเป็นบังเอิญที่ฉันไปอยู่ต่างประเทศ ฉันก็เลยเล่าให้พวกฝรั่งฟัง พวกฝรั่งช่วงนั้นเขามีล่ามแปล ประเทศฝรั่งเศส ฉันไปอยู่ฝรั่งเศส ช่วงนั้น อายุ60 ปีอยู่ที่ฝรั่งเศส ไม่ได้อยู่ไทย ทีนี้พอมาอยู่กับพระอาจารย์นี่ถึงได้เผยแพร่นิดๆหน่อยๆให้คนฟัง ก็พอเข้าใจเนาะเดี๋ยวฉันจะสรุปลงแล้วทีนี้
เดี๋ยวบางอย่างก็จะถามนะ
ถามได้ค่ะถามมา
ให้โยมแม่เล่าให้ฟังก่อนเนาะ
ถามมาเลยเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องจบให้ฟังก่อนเนาะ พอดีนะพอเขาจะมาส่งนะทีนี้เขาก็เล่าทวน เขาเล่าทวนให้ฉัน เนี่ยเขาเล่าให้ฉันฟังเขาถามฉันก็เล่าตรงเขาก็เล่าตรงนี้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 เขาพาไปดูเขาจะอธิบายให้ฉันฟังไปด้วยนะอธิบายไปด้วยเขาบอกว่าจำได้ไหมขั้นทาตรงไหนฉันติดขัดเขาก็ อธิบายให้ฉันฟังอีกตรงนี้คือมันเป็นอย่างนี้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  เพราะว่าคำพูดเดี๋ยวนี้คือฟันไม่มีมันจะเคลื่อนนะบางครั้งมันจะเคลื่อนไปนิดหน่อยเพราะว่ามัน
ฟังได้ฟังได้
นั่นแหละทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่า ตรงนี้ท่านไม่เข้าใจก็เล่าให้ฟังเขาก็ เที่ยวถามเที่ยวถาม3 หน 4 หนเขาก็บอกว่าจำได้ไหมจำได้ไหม เขาบอกว่าถ้าฉันเล่าตั้งแต่ ไอ้บรรยายตั้งแต่ลูกฉันยังเล็กเขาบอกว่าใช้กรรมกับผัวขี้เหล้าไม่หมด